สวัสดีครับผม ผมมารีวิวเกมชื่อว่าสปักตี้ นะครับ นับเตสปักตี้ เอาตามมาแนะนำทุกตัวนะครับว่า มันจะเป็นยังไง มาดูกัน ครับ ตัวสิ่ง วันนี้สีแดงมาเป็นตัวนั่นมันเป็นตัวตอง อันนี้ก็คือฟันโรบอท นี่คือวอนี่มันเป็นดอกไม้สีเขียว นี่คือเตรครับเตรข้าจะข้าแต่คุณไม่เชื่อคุณต้องดูใน YouTube ในสปักตี้มันไม่ใช่ว่าเต มันแปลว่าสีเทา ต่อไปจะเป็นตัวถัง มันต้องเป็นตัวเราไม่รู้ตัวแว่นอ่ะ ครั้งนะครับ นี่ยังไม่ครั้งยังไม่ครั้ง เอาไปตัว ตัวอะไรตัวซิง นับดูครับ ไปตัว ชื่อว่าสไตล์ ครับนี่คือซันมิดมิสเตอร์ซันครับ แล้วต้องเป็นตัวดับเบิลเป็นเสื้อสีม่วง ต่อไปต้องเป็นตัว ต้นไม้ มันต้องประมาณนี้เนี่ยต่อไปต้องเป็นตัวชื่อว่าไซมอน นี่ตัวชื่อว่าทูเนอร์เป็นนายอำเภอที่เฝ้าตัวทุกตัวของสปักตี้นะครับ นี่คือฟันคอมพิวเตอร์
Hello, would you like to have some fun with us right now? Come on, go sing along with us.
นี่ขอขอลาแค่นี้ก่อนครับเพราะเครื่องผมมันไปอย่างนั้น นี่ขอถึงคอมแล้วครับคนจะต่อ อี พี สอง วันไหนไม่รู้ครับ บ๊ายบายครับ